ขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลย นะครับผมนะ ตอนนี้คุณมาอยู่กับช่อง ARK Gamer นั่นเอง ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝาก คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เท่านั้นโอ้โหก็วันนี้จะเป็นคลิปจัดอันดับในส่วนของเกม GTA Mobile นั่นเอง หรือว่า GTA V Mobile นั่นเอง ครับผมนะ วันนี้เราจะมาจัด 7 อันดับนั่นเอง ก็พร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย ไปกันเลย ไปพร้อมกันเลยนะ อย่าเพิ่งดูถึงตอนนี้กดไลค์ให้หน่อย ขอคนละ1ไลค์เท่านั้น กดแล้วกัน กดกันหรือยังเนี่ย โอ้โห นับ1 ถึง 10นะ ถ้ายังไม่กดเนี่ย ไม่ทำคลิปให้เลยเนี่ย กดเลย กดด่วนๆเลยเนี่ย ตอนเนี้ยจะนับ1 ถึง 10นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เรียบร้อยกดไลค์กันแล้วใช่ไหมไปดูคลิปกันเลย ไปพร้อมกันเลย ไปเลย เย้ นี่ก็คือเครดิตของเกมอันดับที่7นั่นเองทำไมภาพมันไม่ชัดวะแป๊บนึงขอปรับภาพให้มันชัดก่อน ตอนนี้ภาพก็ชัดขึ้นที่เรียบร้อยเกม GTA V อันนี้ก็ พื้นที่ อยู่ที่ 40 เมกะไบต์นั่นเองหรือว่า 40 MB หรือว่า40 เมกอะไรประมาณนี้ นั่นแหละก็เรียกย่อๆว่า 40 เมกอะไรประมาณนี้ ก็เกมนี้ก็สามารถปีนบันไดอะไรได้แถบแบบมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ 40 MB แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมนะที่ได้มาแค่นี้นะครับผมนะ ก็ถือว่าคุ้มกันสุดๆมีรถให้ขับเล่นด้วย ก็จะมีแผนที่อะไรนะครับผมนะแผนที่ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ 40 MB ก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะสำหรับแผนที่แค่นี้ก็คุ้มมากๆกันแล้วก็นี่จะเป็นเครดิตจากพี่อะไรก็ไม่รู้ ก็ลืมชื่อช่องพี่เขาแล้วนะก็ยังติดตามพี่เขาอยู่ ก็จะประมาณนี้สามารถปีนบันไดถอยหลังอะไรได้ นะครับผมนะ ก็จะมีปุ่มวิ่งนะครับผมนะแล้วก็ปุ่มเดินนะครับผมนะปกติมัน GTA V ปกติเลยนะครับผม ก็จะมีกังหันนะครับผมนะที่เวลาเราเข้าไปกันนะครับมันก็จะตีเรานะครับผมนะ แบบนี้นะครับเลือดเราก็จะลดนะครับหรือว่าเราอาจจะตายเลย นี่นะครับผมนะแล้วก็จะลดแบบนอนหงายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไปดูกันที่เกมอันดับที่6กันเลยนะครับอันนี้ก็คือตัวใหม่นะครับก็ไปดูกันที่เกมอันดับที่6กันเลยไปกันเลย นี่ก็คือเครดิตจากพี่คนเดิมที่มาจาก อันดับที่7นี่ก็จะเป็นเกมอันดับที่6นะครับผมนะ ก็จะเป็นเกมนะครับผมนะที่เป็นเกมมีขี่รถด้วยนะครับมียกล้ออะไรด้วย นะครับผมนะ ก็ฟังก์ชันในการขับรถเนี่ยก็เหมือนกับ GTA V ไอ้นั่นเลย เหมือนกับ GTA V ของจริงเลย นะครับผมนะเหมือน GTA V ของจริงเลย นะครับผมนะ ก็เหมือนมากๆเลยนะครับผมนะใน สำหรับฟังก์ชันการขี่รถนะครับผมนะก็สามารถทะลุแมปได้ด้วยนะครับก็เกมนี้มี กินพื้นที่นะครับอยู่ที่80เมกนั่นเองนะครับผมนะนี่นะครับที่เดินนะครับก็เหมือนนะครับผมนะ กับ GTA V ของจริงเลยนะครับผมนะก็สามารถขับรถกระบะได้ด้วยนะครับผมนะ ก็เลยนะครับก็คือเครดิตนะครับผมนะจากพี่คนเดิมนะครับจากอันดับที่แล้วนะครับผมนะก็คือพี่คนนี้นะครับผมนะผมก็ติดตามอยู่นะครับผมนะ ก็ขอไม่บอกชื่อช่องแล้วกันนะครับผมนะคือผมจะไม่ได้นะครับจริงๆนะไม่อยากว่าไม่ใช่ว่าแบบคลิปเข้ามาแล้วไม่โปรโมทให้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะ ก็คือขอลืมจริงๆนะครับผมนะผมก็ขออนุญาตไปเสียงละกันละกันละครับผมนะก็ไปกันที่อันดับที่5กันเลยว่าเกมอันดับที่5เนี่ยจะไปยังไงกันบ้างไปดูกันเลย ก็นี่นะครับผมนะคือคลิปเครดิตนะครับผมนะของเกม อันดับที่5นั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเป็น GTA V แบบนี้เลยนะครับก็มีสระน้ำให้ด้วยนะครับก็พื้นที่เกมนี้ก็อยู่ที่80เมกเองนะครับผมนะก็มีเยอะเลยนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่มีมือถือสเปคต่ำสเปคกากสเปคเคลียร์อะไรก็สามารถเล่นได้ เป็นไงแบบเดินในน้ำได้ด้วยนะครับก็ กราฟิก เกมนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับก็สร้างมาดีมากๆเลยนะครับก็ดูกราฟิกต้นไม้สิครับมันแบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับก็สามารถเดินลงน้ำได้นะครับผมนะ ก็มีร่มอะไรนะครับผมนะให้อัปเดตน้ำได้ด้วยนะครับผมนะก็มีต้นไม้นะครับต้นกล้วยอะไรนะครับผมนะก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับเยอะแยะมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีบ้านด้วยนะครับก็นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่4กันเลยนะครับ เกมอันดับที่4ก็จะเป็นเกมเครดิตเลยนะครับก็เครดิตมาจากช่องนี้นะครับผมนะ เป็นไงล่ะครับเครดิตแบบโอ้โหเครดิตโคตรแรกเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นเครื่องผมนี่อาจจะแหลกกว่านี้ก็ได้นะครับผมนะใครจะไปรู้นะครับ เนี่ยครับโอ้โหโคตรแรกเลยครับคุณดู อันนี้ผมไม่ได้ด่าช่องเขานะครับคือมันแหลกเกินนะครับผมนะคุณดูอาจจะดูไม่สะดุดไงครับอาจจะดูไม่ดีนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหแบบแหลกเกินนะครับโอ้โหโทรศัพท์เขาเป็นไรปะเนี่ยโอ้โหโคตรแหลกเลยนะครับ เขาแบบซื้อโทรศัพท์แบบไหนเนี่ย ผมอาจจะไม่แหลก ปานนี้นะครับ คือโทรศัพท์เขาแหลกมากเลยโอ้โหอะไรเนี่ยเขาโอ้โหแหลกมากๆเลยนะเครดิตอันนี้ก็ เป็นเครดิตที่ค่อนข้างจะ ดูไม่สะดุดตานิดนึงแหละเครดิตอันนี้ก็จะดูสะดุดตาแบบปั๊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 บอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเขาแหลกอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ด่าช่องเขานะเอาไม่ได้ด่าเลย คือมันแหลกจริงๆนะก็พูดตามความเป็นจริงอะเนาะก็ไม่ได้ ว่าจะแบบ ก็ไม่ได้ว่าโทรศัพท์ตัวเองดีขนาดนั้นนะก็นะครับผมนะก็ถือว่านะครับผม ก็ดีแล้วแหละก็ไม่เป็นไร ก็เราไปดูเกมอันดับที่3กันเลยดีกว่าไปกันเลย เอาละครับนี่ก็คือเครดิตนะครับผมนะเป็นเกมอันดับที่3ของเรานั่นเองนะครับผมนะจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถเดินได้นะครับผมนะ ก็เดินโคตรช้าเลยนะครับไม่มีปุ่มวิ่งนะครับ ก็เกมนี้มีข้อดีข้อเสียนะครับผมนะ ข้อดีก็คือเมืองมันใหญ่นะครับโอ้โหแบบภาพมามัวซะเลยแป๊บนึง ข้อดีของ GTA Mobile Version นี้นะครับผมนะก็คือมีแมปใหญ่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้กี่เมกเนาะ <laughs> ลืมตัวมาก็คือแมปใหญ่มียานพาหนะเยอะอะไรประมาณนี้นะโอ้โหก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย เอาละครับนี่ก็คือนะครับเครดิตของเกม อันดับที่3เองก็จะเต้นได้ด้วยนะครับผมนะในเวอร์ชันนี้นะครับผมนะเต้นได้ด้วยนะครับผมนะ เต้นแบบอะไรได้ด้วยนะครับผมนะก็บล็อกนะครับในเมืองนะครับผมนะ ก็เป็นเหมือนใน Minecraft เลย นะครับผมนะ นี่นะครับโทรศัพท์ก็สามารถเล่นได้นะครับผมนะกดอะไรก็ได้นะครับ สามารถเปิดกรอบได้ด้วยนะครับจะเป็นกรอบอะไรก็ได้นะครับ ก็เกมนี้นะครับก็จะไม่ค่อยน่าเบื่อนะครับเพราะว่ามีรถผ่านไปผ่านนั้นด้วยนะครับก็เกมนี้ครับก็มีข้อเสียด้วยนะครับก็คือเมืองเล็กเกินนะครับผมนะ คือนะครับเกมนี้นะครับผมจะบอกว่า มันไม่ค่อยจะน่าเบื่อนะครับก็คือมีโทรศัพท์ให้เล่นนะครับแล้วก็ภาพค่าจะสวยเลยนะครับผมนะแต่ข้อเสียก็คือนะครับไม่มีบอท ไม่มีบอทไม่มี NPC นะครับให้เราต่อยเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเขาจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ส่งกับเป็นเกมอันดับที่3เลยนะครับก็คือภาพมันสวยมากเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมอันดับที่2กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย เอาละครับนี่ก็คือนะครับเครดิตนะครับของเกมอันดับที่2นะครับผมนะก็ถือว่านะครับภาพสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ได้นะครับก็สามารถขึ้นรถได้นะครับผมนะนี่นะครับสามารถขับรถได้นะครับผมเกมนี้ก็ไม่รู้กันนะครับว่าใช้กี่เมกนะครับแต่ไม่ถึง กิกแน่นอนนะครับ 100% นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ ก็จะมาขับรถได้นะครับผมนะก็จะมีสิ่งอยู่ขานะครับอยู่หน้าดาเราอยู่นะครับผมนะ นะครับผมนะ ก็ดูคลิป เครดิตไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ ก็ เกมอันดับที่1นี่บอกเลยว่าโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับเฟี้ยวฟ้ามาพักแกแน่นอนนะครับรับรองว่าท่านผู้ชมนะครับต้องติดใจแน่นอนนะครับสำหรับเกมอันดับที่1ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเกมอันดับที่1เนี่ยก็ต้องเป็นเกมดีๆหน่อยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นอันดับที่1อันดับที่2เนี่ยก็รู้สึกว่าแม่งจะ แบบว่าแบบโอ้โหแบบจะเท่แบบจะแบบจะดีแล้วนะแบบดูเหมือนจะสนุกนะมันก็น่าจะสนุกนะเนี่ยมันแบบขี่รถได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็โอเคแล้วนะสำหรับเกม GTA V ในมือถือก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปก็เช่นเดิม ก็เครดิตเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะ แต่เขารู้สึกว่าจะขับรถเนี่ยชนกำแพงเยอะไปหน่อย ก็จะประมาณนี้ก็มีปุ่มวิ่งปุ่มอะไรนะ ก็เหมือน GTA ทั่วๆไปป่ะ ก็เนี่ยสามารถแบบตัวละครเขาก็เท่เอาเรื่องเลยนะ เปลี่ยนรถได้ด้วยมันนี่ รถโคตรเฟี้ยวอ่ะเกมนี้ก็สามารถขับรถเล่นได้ก็คือข้อเสียของเกมนี้ก็คือไม่มี NPC กันอีกเช่นเคย แต่ map ของเกมนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ ก็จะมีรถไฟคอยขวางทางเราก็ map เกมนี้ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะ รู้สึกว่าในทางนี่จะมีรถไฟคอยขวางเรา นะครับผมนะเยอะนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ โอ้โหรู้สึกว่าเครื่องเขาจะแหลกนะครับผมเอ้ยอะไรวิ่งวะไอ้สัส นี่นะครับผมนะสามารถนะครับมีปืนได้ด้วยนะครับผมนะ ก็มีปืนด้วยนะครับผมนะ ก็ดึกกันที่เกมอันดับที่หนึ่งกันเลยไปกันเลย นี่ก็จะเป็นเกมอันดับที่หนึ่งนะครับผมนะก็จะมีนะครับผมนะ jetpack ให้เราด้วยนะครับผมนะ ก็เกมอันดับที่หนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะภาพสวยเอาเรื่องนะครับผมนะ ก็นะครับจะมีรถให้เราขับนะครับ ก็มี jetpack ให้ด้วยนะครับผมนะก็เครดิตจากคลิปนี้ก็มาจากช่องคุณปอง Channel นั่นเอง ไม่รู้ว่าคุณปองหรือคุณปอนะน่าจะเป็นคุณปอนะครับผมนะก็จะเป็นช่องคุณปอ Channel นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นเครดิตของคลิปนี้นะครับก็ชื่อช่องว่าคุณปอ Channel คุณปองคุณปอนั่นแหละ ก็มีป้ายโฆษณานะครับผมนะเป็นดูนะให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้นะครับก็ภาพกราฟิกสวยเลยนะครับผมนะก็ใช้พื้นที่อยู่ที่100กว่า MB นะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าถึง100หรือเปล่านะครับผมนะก็ไม่ได้เช็ค MB กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะแต่ โอ้ยไอ้เหี้ยพูดจะไม่ได้กลืนน้ำลายเลยนะครับผมนะก็ ภาพสวยเอาการนะเนี่ยแบบมีตึกอะไรนะครับกราฟิกนะครับถือว่าเอาเรื่องนะครับผมนะแต่ว่านะครับก็เกมนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานั่นเองก็จะมีอะไรไม่ก็เยอะ เรียบร้อยไอ้สัตว์เป็ดกูไม่เข้า เอ้ย เออเป็ดเข้าเรียบร้อย ก็อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ก็คือ map มันจะ กระตุกเอ้ยทำไมภาพมันไม่ชัดวะ โอ้โห ก็ให้ดูกันแบบยาวๆเลยป้าภาพไม่ชัดก่อน ไม่ต้องชัดเลยจะจบคลิปเลยแหละ แล้วก็สามารถขับรถได้แล้วประมาณนี้แล้วก็จะมีปุ่มขับรถแล้วก็สามารถขับรถได้ใช่ไหม นี่เป็นไงโอ้โหกราฟิกนี้ถือว่าเอาเรื่องนะ ก็คือมันจะมีรถแบบโอ้โหขับรถตก map ไป เขากำลังจะขับรถตก map แล้วเนี่ยก็มีต้นมะพร้าวอะไรก็ถือว่าทำออกมาได้สวยก็เลยทีเดียวก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย